ทุกท่านที่ได้ทำบุญกับน้องช้างก็ขอให้ได้รับบุญรับกุศลจากน้องช้างได้อายุมั่นขวัญยืนก้าวหน้าร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น มีสุข
ทักขิเนชยันโต ทิยามุเร
ก็จะสวดไปเรื่อยๆนะครับ
สัพยานัง
ก็ ช่างก็จะเทไปเรื่อยๆ
หล่อหลอมองค์พุทธบาน้อมนำกระทำถวาย
สวัสดีครับ
เป็นเครื่องบูชาคุณ
สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผม
โดยสัจจะเคารพทุกทั่วหน้าทุกผู้ลงนาม ระลึกสำนึกยอยกนบถวายพร้อมเพรียงกันในกาลนี้ทั่วหน้าทุกรูปองค์เธอ
นี่ก็เป็นช่วง จะ เททองหล่อพระนะครับผม
อันดะมะยังบุตตะธัมมัสสะสังฆัสสะผู้ปะปะคณมะ
น้องช้างเราก็มาเททองหล่อพระกัน
ลักโลมะเส
นะครับ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่ก็เป็นเครื่องเซ่นของไหว้นะครับ
กาสะพวงข้าเจ้าไทยหน่อเนื้อชาเชื้อหน่อพระธาตุประกันไขกาบบังคมทูลพุทธวโรกาสแทบเบื้องบาทต่อเบื้องพักเบื้องบรมครูพระสัมมาสัมพุทธะ นอบน้อมนบอาราธนาในพระพุทธจักรพนังสีแห่งพุทธบารมีแวดล้อมรอบโลกจักรวาลตัวตนอนัตตา มาเป็นทิพยคุณแห่งรัตนคุณรักษาเป็นเฉวตฉัตรมงกุฎกั้นเป็นกำแพงแก้วแวดล้อมคุ้มครองป้องกันกำจัดเป่าโทษโพยภัยอันตรายเบียดเบียนปีทาไม่ได้มาเป็นทิพยคุณแห่งมาสัมโพธิญาณจับ
ก็เป็นที่ บายสีสุข นะครับ มีเส้นไหว้ เททองเท หล่อพระนะครับ เข้ามาทุกๆเชือกนะครับ
เพื่อได้เป็นหยาดใยสายเยื่อหยาดเยื่อสายใยในพระบารมีข่ายยานปฐมมาเป็นอนุสติระลึกแห่งพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติตอกย้ำฝังลึกระลึกฝังแน่นในดวงจิตดวงใจเป็นสรณะสรณังมั่นคงดำรงยิ่งยิ่งยืนนานเพื่อดำรงชาติศาสน์กษัตริย์มั่นยั่งยืนเทินให้ได้เป็นญาณญาณังญาณวิปฏิบัติยิ่งยิ่งขึ้นไปในศีลในธรรมในมรรคในผลให้ได้มีกำลังกายกำลังใจกำลังธาตุกำลังขันธ์กำลังชีวิตกำลังทรัพย์สติปัญญาบำเพ็ญสร้างสรรค์ประโยชน์คุณค่าคุณงามความดีในชาติในชีวิตให้ได้ญาณวิถีแห่งมรรคผลมรรคญาณบรรลุมรรคผลข้ามห่วงล่วงวนในวัฏฏะวังวนสงสารเกิดแก่เจ็บตายรอดบ่วงพ้นผ่านแก้วคลาดพ้นขมายถึงเมืองแก้วนฤพานต้นหน้า
วันนี้มีสิบเชือกนะครับที่น้องช้างเราเข้ามา อ่า เททองเอ่อเทหล่อพระนะครับผม หลวงปู่ฤาษีก็ เป็นเจ้าภาพที่หล่อนะครับ
อุกาสะด้วยบุญญจริยาสัมมาปฏิพร้อมจิตรวมใจมูเหล่าคณะผู้มีบุญถึงพร้อมวาสนาถึงแล้วจักริน
น้องช้างของเรา
จูจ้อย เรียนเชิญมาจุดธูปจุดเทียนหน้าแท่นบูชาด้วย
ก็มาเข้าพิธีร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะครับ
เป็นบุญวาสนา เป็นนายช่างที่ทำงานสนองงานพระศาสนามาตั้งแต่เบื้องต้นทำกลางถึงที่สุดบั้นปลายนิรการ ดำรงหลักมั่งมั่นคงดังหลักมั่นใจ อ่ะไปเนาะ สมบูรณ์แล้ว เอาธูปมาให้ในจักรินจุดก้อยหน่อย เสร็จแล้วกลับบริบูรณ์ทั่ว
ตอนนี้น้องช้างเราก็ส่งเสียงแล้วนะครับ เพื่อไป หล่อพระครับผม เนี่ยท่านปู่ฤาษีหล่อพระ
เอาเดี๋ยวกลับนิมนต์หลวงพ่อเนาะ
เราก็ร่วมพิธีด้วยนะครับ
อานิมนต์หลวง พ่อใหญ่
อ่ากันด้วย
นะครับ
นิมนต์เขาหน่อย
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตั
ภาพบรรยากาศที่
สสะภะคะวะโตอะระหะโต
ภูมิใจที่สุด
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ได้บุญบารมี ได้เข้ามาเท ทองหล่อพระในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอ บุญบารมี เอฟ ซี ทุกๆท่านให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยนะครับ ได้รับส่วน บุญที่พวกน้องๆช้างทำมา ด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ได้ทำบุญกับน้องช้างก็ขอให้ได้รับบุญรับกุศลจากน้องช้างได้อายุมั่นขวัญยืนก้าวหน้าร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงพลานามัยแข็งแรงนะครับ อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครให้รวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับตอนนี้น้องช้างเราก็หมดภารกิจแล้ว ก็จะเดินทาง ไปพักผ่อนกันแล้วนะครับ น้องช้างเราก็จะออกไปพักผ่อนกันแล้วนะครับ หลวงปู่ท่านก็ จะเททองหล่อพระนะครับ นี่ครับผม จะปันหลาย จะไปให้ดูใกล้ๆนะครับผม
พ่อพ่อเดี๋ยวพ่อใส่ทองให้ผมเลย
นี่ครับ ตรงที่เป็นเททองหล่อพระนะครับผม
ติตัง ตา ริปุริสายุคา
ปู่ฤาษีก็พ่อท่านนะครับ
เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย อาหุนายโย
ก็ปลุกเสกทำพิธีอยู่นะครับผม อันนี้ก็จะให้ แล้วก็จะมี นี่ครับฐานเทพระนะครับผมเททองหล่อพระนะครับ
สา ติปะหงสหัสสะ เต
ตอนนี้ หลวงปู่ท่าน ได้ สวดแล้วก็ได้เทลงไปแล้วนะครับ พิธีเทนะครับนี่ ออกจากเตามาก็มาเทลงตรงนี้นะครับ หลวงปู่แล้วก็ จะสวด เรื่อยๆนะครับ เราขึ้นเทผ้าใหญ่ด้วยนะครับผมตรงนู้นนะครับ นี่
ยานาโร สัม ปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายาสัพพะ นินางปุเรตวา บารมีสัพพะ ปัตโต สัมโพชยมังคลังชยันโต โพธิยา เร สักยา นันทิวัตโนเอ วังคะเลอปาราติต
ตอนนี้ใช้รถเครนนะครับผม
เก สี
ใช้รถเครน
เส ปะตวิ
แล้วก็จะเท
คะเล
หล่อพระนะครับ
ติเสเกสัพพ
มีควันหลายก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับ เททองเทหล่อพระนะครับ ชิ้นใหญ่มาก ก็จะใช้รถเครน
สุ
แล้วก็เราก็จะปล่อย
สุโห ติ สุขโนสุ โตจะสุเย พระมจาริ
กำลังหมุนหาทิศทางอยู่นะครับ
กายกรรมังวาจากัมมังปะทากินังปะทา มโนกัมมังปณิทิเตปะทา ปะตวิ
ตอนนี้จะเทแล้วนะครับ หลวงปู่ก็สวดไปเรื่อยๆนะครับ
พระพุทธานังอาคา โต ปะโมตติสุนังคาตัง
ครับเทลงตรงนี้นะครับจะไปที่บล็อกนะครับ
สุติตังสุ
ก็จะค่อยๆปล่อยลงไปนะครับ
จะสุติทัง
เดี๋ยวจะ
มโน
นี่ครับ
กัมมัง
ปล่อยลงแล้วนะครับ
ทิเตปะทาคินาปะทาคินานิอัตตวา
เริ่มเทแล้วนะครับ
ปันตาเต ปาทาทิเนชยันโต ทิยามุเร
ก็จะสวดไปเรื่อยๆนะครับ
สัพพยา
ก็ช่างก็จะเทไปเรื่อยๆนะครับ
เอวังต วิจโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปาราทิตาปันลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเก
เท
สัพ
เสร็จแล้วนะครับ
พุทธ
นี่ครับพี่น้อง เราจะเททองหล่อพระกัน เป็นพิธีบายศรีสู่ขวัญแล้วนะครับ ดูญาติโยม เข้ามารอเททองหล่อพระกัน เยอะแยะนะครับ ร่วมบุญร่วมกุศลในกัน ในงานครั้งนี้เยอะมากครับ ก็เพื่อนๆเริ่มออกไปแล้วนะครับ ไอ้ภูผากับ ไอ้ชัยมงคลก็ยังไม่ได้ออกไปครับก็กิน อ้อยรอก่อนนะครับผม นี่ก็ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม ฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราไว้ด้วยนะครับผม คลิปหน้าจะมีอะไรดีก็ให้กดติดตามเข้าไว้นะครับผม ส่วนคลิปนี้วันหลายกับ กลุ่มช้างวัฒนธรรมของเรา ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม